พบกับสาระความรู้ความบันเทิงนะครับจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง TikTok <laughs> นะครับชื่อ account ก็คือตัวแอดนะครับ SINSAEMING @ซินแสหมิงเข้าไปชมเข้าไปติดตามกันได้เลยครับ หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ลัคนาราศีพฤษภนะครับดวงรายสัปดาห์นะครับนับตั้งแต่วันจันทร์ ที่ 12 นะครับตุลาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคมนะครับ ชาวลัคนาพฤษภ ทุกท่านฟังให้ชัดๆนะครับ ชะตาของตัวท่านเองนั้นต้องบอกว่าดาวพุธและดาวอาทิตย์นั้น นะครับได้โคจรตีโกนถึงลัคนาราศีของท่าน นะครับ ส่วนดาวเกตก็ตีโกนถึงลัคนาราศีของท่านเช่นกัน ถ้าสังเกตดีๆนะครับดาวทั้ง3ดวงนี้ที่ตีโกนถึงลัคนาราศีพฤษภ ล้วนแล้วแต่เป็นดาวที่ให้ผลดีทั้งสิ้น ไล่มาตั้งแต่ดาวพุธที่เดินถอยหลังมาตีโกนตรงนี้ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะบุตรบริวารการเริ่มต้นใหม่ๆเรื่องรักๆใคร่ๆความสุข ตีโกนถึงลัคนาพฤษภแล้วได้เป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดแสดงว่าในสัปดาห์หน้านี้พฤษภ happy ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรื่องจุกจิกใจสิ่งละอันพละน้อยนะครับที่มันส่งผลมาก่อนหน้านี้จะเป็น2สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือ1สัปดาห์ที่ผ่านมา พอมาถึงสัปดาห์นะครับที่12ตุลาถึง18ตุลานั้น ไล่มาตั้งแต่วันจันทร์นะครับจะแฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้น วันอังคารที่13ตุลานะครับวันนั้น นะครับคุณอาจจะมีเรื่องที่มีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรหลายๆอย่าง นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าวันที่มันไม่ค่อยโอเคของคุณจริงๆจะอยู่ในวันที่14ตุลาคม นะครับจะมีเรื่องหงุดหงิดใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักและเรื่องส่วนตัวเข้ามาพอหลังจากนั้นพอวันที่15 16ไปแล้วจนถึงวันที่18ล้วนแล้วแต่แฮปปี้แล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้น แต่ก็มีโอกาสได้เดินทางช่วงสั้นๆครับในวันที่17ตุลาคมเสาร์ที่17ตุลาและ อาทิตย์ที่18ตุลาคม2วันนี้เป็นไปได้ว่าชาวลัคนาพฤษภอาจจะมีการเดินทางไปไหนสักอย่างอาจจะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจหรือไปคุยงานไปอะไรก็ได้นะครับที่ต้องอาศัยเรื่องของการเดินทางนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินผมบอกไปแล้วว่าดาวเดินในทิศทางที่ดีแสดงว่าในสัปดาห์หน้านี้การเงินการทองคงจะ คล่องตัวยิ่งขึ้นใครที่มีความรู้สึกว่าชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังหรือกังวลใจเกี่ยวเรื่องของรายจ่ายก็คงจะเลิกกังวลได้แหละผมดูแล้วอาทิตย์หน้านี้การเงินคุณไม่ติดขัดหรอก มีโอกาสที่จะขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ส่วนดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่ยังคงโคจรอยู่ในภพมรณะตรงนี้นั้น นะครับส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาพฤษภจริงๆมันก็เดินอยู่ในนี้ตั้งนานแล้วล่ะนะครับก็เพียงแต่อยากจะบอกกับชาวพฤษภว่า ส่วนใหญ่ดาวที่เดินแบบนี้ใครที่เป็นชาวลัคนาพฤษภแล้วรองานอยู่หรือกำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานพยายามมองงานที่ต้องเดินทางหรืองานที่อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดของคุณไว้จะดีที่สุด ส่วนในเรื่องของความรักนะครับสัปดาห์หน้านี้นะครับต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวอังคารโคจรถอยหลังไปอยู่ในภพลาภะ ก็ความรักก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวจุกจิกครับเป็นเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งที่จะเอามาทะเลาะเอามาขัดแย้งกันแต่ภาพโดยรวมๆแล้วมันเป็นความงี่เง่าของคู่ของคุณกับเรื่องบางอย่างที่เป็นเรื่องงี่เง่าจุกจิกใจท่านเองแหละครับไม่ได้มีเรื่องการขัดแย้งอะไรใหญ่โตขอให้สบายใจได้บางทีมันอาจจะมีเรื่องทะเลาะขัดแย้งกันจากเรื่องของความระแวงเรื่องหึงหวงแต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องที่จะไม่ได้เอามาทำอะไรให้เป็นความยุ่งยากใจอะไรมากมายนักแต่ความรวมๆแล้วคงต้องบอกแบบนี้ครับว่าชาวพฤษภเนี่ย มักจะมีเรื่องจุกจิกใจในเรื่องความรักพอสมควรเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาจนถึงตรงนี้ แต่ก็บอกตรงนี้ว่าชาวพฤษภส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องที่คุณไปสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองทุกข์ใจเองซะส่วนมากขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล